ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมไปแล้วครับ
ปิดเลยพี่ปิดแล้วอัดเลย อัดเลยอัดเลย อัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียว
จะไปเข้าตะไคร่แล้วจะไปเข้าตะไคร่แล้ว สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาน้าๆนะครับ มาหมายธรรมชาตินะครับ แห่งหนึ่งครับอยู่ในเขตอำเภอนครชัยศรีนะครับ อยู่แถวตำบลแหลมบัวนะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ผมว่าวันนี้เหยื่อจอมโจรนี่นะครับ กับหมายธรรมชาติจะได้ตัวไหมวันนี้ หัวเด้อหัวเด้อ ร้อนมากครับคุณผู้ชม ลมให้กล้องนิดนึง ทางพ่อตึงปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับเหยื่อหอมนะครับ ของผมเป็นจอมโจรล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันครับว่าจะได้แต้มไหม เอาเหยื่อมาเทสครับวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับคุณผู้ชม ลงเบ็ดไปน่าจะประมาณสิบนาทีได้แล้วนะครับ นะครับคุณผู้ชมไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนครับโดนครับ แต่ตั้งกล้องยังไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ยัง
มันไปทางตะข่ายนะครับคุณผู้ชม ต้องรีบอัดนะครับ รีบอัดขึ้นมานะครับ
เข้ามายัง
โอ้ย
หลุดไหม
โอ้โหไปติดตะข่ายครับคุณผู้ชม
อ้าวเดี๋ยวนะ
มันลากเข้าไปโดนตะข่ายเขาครับ
หลุดไหมยังอ่ะ
เนี่ยดิ้นอยู่ตรงตะข่ายเนี่ย
ไม่แล้วปลาหลุดไหมยัง
ไม่หลุดปลาไม่หลุด
ดึงเข้าไหม
กำลังพยายามอยู่
เฮ้ยขายดีแล้ว
ไข่เต็มท้องเลยครับคุณผู้ชม
ขายดีเลย ตัวที่หลุดไปใหญ่นี่กินแล้วเนี่ย
โอ้โหดัน มันมีคนลงไข่อยู่ครับคุณผู้ชม
โอ้ยลงไม่รู้เนี่ย เผื่อต้องลงไปปลดมัน ใหญ่เนี่ยไม่เล็กเนี่ย
เบ็ดตัวเดียวนะครับยัง ไปโดนตะข่ายนะครับตรงนี้
ดึงมาไหมดึงมาไหม ยังไงก็ไม่หลุดข่ายดึงมาดึงมันมาเลยมาตั้งข่าย มันนั่นก็ต้องลงไปเอา ใหญ่เนี้ย สามโลขึ้น
แต่มีคนลงข่ายนะตรงนี้
ไม่หลุดบ้าบอก ไม่กินอยู่เมื่อกี้ไอ้กู จะโดดไปวัดดูแล้วพอดีมึงมานี่
ไม่เป็นไรพอเอานี้วางไว้เลยพอไปดูเบ็ดเลย
อยู่เบียนะ
อ่ะไปเลยไปเลย
มันกินอยู่
ไปเลย ผมค่อยๆอัดนี่ มันมีคนลงข่ายครับผู้ชม เฮ้ย มันเป็นหมายธรรมชาตินะครับเราห้ามเขาไม่ได้นะครับ นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นเห็นปลาไหมครับ ผมซูมเข้าไปครับ นี่นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ปลาติดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่มัน มันลากเข้าไปโดนข่ายเขานะครับ ไปพันกับข่ายนะครับแล้วข่ายมันก็จะมีเชือกนะครับคุณผู้ชมมันก็เลย ไม่หลุดมาง่ายๆนะครับ น้ำลึกด้วยนะครับตรงนี้ยังไม่หลุดเลยครับ ก็เดี๋ยวผม ผมอาจจะต้องเลาะไปนะครับเลาะไปแล้วก็ เข้าไปตักใกล้ๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ปลายังอยู่นะครับคุณผู้ชม ต้องเลาะเข้าไปนะ
หลุดไหม
ยังพ่อยัง
โอ้อาจารย์ไม่จะดึงเข้ามาได้ป่ะ
ไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่เข้าก็ต้องลงมามั้ง
มันเชือกมันติดเชือกข้าวไอ้ตะข่ายไง เชือกข้าวตะคัดอ่ะ อะไรนะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอีกขันหนึ่งไปแล้วพ่อ
เสียงแก๊งเมื่อกี้เลย คันนี้นี่หว่าโน้มเนี่ย
อ่ะอ่ะขนาดนั้นแหละขนาดนั้นแหละ อัดเลยปิดหน้าลอกอัดเลย ระวังกล้องระวังกล้อง เนี่ยเดินเดินมานั่งข้างหน้ากล้องเลย
ผิดหายมันไปแล้ว เรียบร้อยแล้วเข้าต่อแล้ว เข้าต่อ หลุด หลุดหลุดไปแล้ว อืม มันเข้าต่อไง กูถึงบอกตีไกลมากแล้วเราจะอัดยาก
มาแล้วครับคุณผู้ชม
ได้ยัง
ได้แล้ว
ดึงเข้ามาฮะ
โอ้ต้องตัดตะกร้อทิ้งอ่ะ
ฮะ
ได้ปลาแล้วตัดตะกร้อทิ้งเลย
อ้าวตะกร้อไม่ติดมาเหรอ
ไม่หลุดเพราะมันพันอยู่กับตะข่ายเขา ผมต้องลงน้ำไปตักอ่ะ
ดูไอ้คันนั้นนี่เบ็ดอะไรมา เหยียบตั้งเดเลย
นี่ครับคุณผู้ชม
สามโลแล้วนะ
เนี่ย สามโลกว่าครับตัวนี้ ไข่เต็มท้องเลยครับ โอ้ ผมลงน้ำไปนะครับตอนนี้ โอ้ ดีกุญแจรถไม่เปียกน้ำครับนี่ อุ้ยอุ้ย ไปอีกแล้วครับคุณผู้ชมเบ็ดไปแล้วครับเบ็ด ต้องรีบอัดครับต้องรีบอัดครับ
เข้าไหม
อุ้ยหลุดอุ้ย
ดูเหรอ
หลุดหลุด
คือเราเลี้ยงไม่ได้ไง
ใช่ โอ้โห หลุดครับคุณผู้ชม เบ็ดไม่ไม่ยืดด้วยนะครับน่าจะเกาะมินนะครับ
เราเลี้ยงไม่ได้ไง
โอ้โห ก็ตอนนี้ลอกพังไปหนึ่งตัวแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตกหน้าดินสามคันครับลุ้นสามคันไป เอาแล้วครับอุ้ยหลุด
เล่นเหรอ
หลุดอีกแล้วครับคุณผู้ชม โหเบ็ดเหยียดเลยครับ ไปครับคุณผู้ชมไปแล้วครับโอ้ยหลุดอีกแล้วครับ
โดนแล้วครับ ดูเหรอ
โอ้ขาดหรือเปล่าไม่รู้
ดูหรือขาด
โอ้คุณผู้ชมครับ
นี่มันโดดขึ้นเลยนี่ว่ะ
เนื่องจากเราไม่สามารถเปิดหน้าลอกได้นะครับคุณผู้ชม
กินแล้วโดดอะไรเงี้ย
ใช่
ตัวนี้ใหญ่นะเนี่ย
โหคันเกือบตกน้ำอ่ะ
คันนี้ใหญ่
ขาดเลยครับคุณผู้ชม
กระชากขาดนะ
ชุดใส่หน้าขาดไปเลยครับ
ขาดสายหน้าเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจอมโจรดังเว้ย
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เข้าจอมโจรเว้ย ทำไมหลุดนี่ กระชังแตกหมดแล้วครับ
โอ้น่าจะได้ครับ สามสี่โลไว้ข้างหลังเลยครับเมื่อกี้ โอ้เห็นตัวเลยครับ
พอมันลุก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 มันไปได้มันไปพรวดเลยนะ
อืม
สังเกตเนี่ยสองทีแล้วเนี่ย พอมันลุกลุกลุกมันไปได้มันไปพรวด
ขาดไปสี่แล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อเลยครับวันนี้ พลาดไปสี่แล้ว มีอาการอีกแล้ว คันเบสนะครับเมื่อกี้หลุดไปนะครับ มีอาการอีกแล้วครับ ตอนนี้พังไปแล้วครับหนึ่งตัว เนื่องจากอัดปลายี่สกเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชม ตัวที่ได้ขึ้นมานะครับผม ลุยปลาแล้วก็ลงน้ำไปตักนะครับเนี่ยครับเฟืองข้างในนี่นะครับมันแตกนะครับคุณผู้ชม นี่นะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่า ข้างในมันแตกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง สิบห้านาทีแล้วนะครับ เติมพลังครับ น่องไก่ครับ เอาเดี๋ยวให้พ่อตึงครับคนละคนละน่องครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมเอาแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ดูเปล่า
อยู่ครับอยู่ครับ
เข้ามาเลย
อยู่ครับ
เข้ามายัง
มันจะไปทางนู้นอีกแล้วครับ
อ่ะหนีไว้อ่ะหนีไว้หนีไว้อย่าให้มันเข้า
มันจะไปทางนู้นอีกแล้วครับ
หนีไว้ มายัง
รอดแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
โดนอีกป่ะ
อือ
โดนป่ะ
อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว มานี่แล้ว โอ้โหนี่ไงมานี่ไงตะข่าย
ก็นั่นไง โอ้ยมันมันผูกไว้แถวนี้แหละที่ ถึงมันจะ ไม่ใหญ่
เขาย่ำตักเลย ย่ำตักเลย
ตักไม่ได้มันอยู่ในข้างในตะข่าย ไม่ใช่หรอก
ช้อนหางได้ก็ดึงเลย ยกยกยกขึ้นยกขึ้นให้เกาะหัว
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า ดึงมา นี่ไง
นี่นะ ใส่มันไป มันผูกไว้ตรงนี้แหละ นี่ไงรอมึงมันได้มาใช่ป่ะ
อันนี้มันติดอยู่กับลูกนี้ปลาหลุดแล้ว
อ๋อ
แต่ลูกนู้นขาดอยู่นู่น
ขายไม่ใหม่หรอกเก่าแล้ว แต่ขายในลงทิ้งเลยนะ
ไม่ทิ้งหรอก
เฮ้ยนี่ไงติดปลาเนี่ย
กระลอนยังใหม่อยู่
หืม นี่ไงปลาอะไรวะ
มัน
สองโล
เห็นเอ็นมันย่อนไงผมก็เลยตั้งเอ็นพอตั้งเอ็นปุ๊บมันวิ่งออกเลย
อืดเลยนะ
อืดเลย ได้ตัวแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผม ขอเคลียร์ไอ้ ตะข่ายเขาก่อนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ไซส์ ประมาณสักโลแปดได้นะ ก็มัน ตะข่ายที่เขา ขึงไว้นะครับก็คือเข้ามาขึงอยู่ตรงใต้ คันเบ็ดผมเนี่ยนะฮะ แล้วปลาวิ่งมาก็ไปชนอีกทีนะฮะ ก็ยังไงต้องขอ ขออภัยนะเจ้าของ ไอ้ข่ายด้วยนะครับ ก็ ไม่ได้เจตนานะครับว่าจะให้มันเข้าไปติดนะครับทำมาหากินนะครับก็ อารมณ์อร่วยกันไปครับ อุ้ย ไปแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ย
เอาเหรอ
หลุดไปแล้วมั้ง
ฮะ
หลุดไปแล้ว
เข้าเว้ยเหยื่อเข้าเว้ย ไปได้เว้ย เหยื่อกูนี้มันก็กินนะลงมามันก็กินแต่มันไม่โดนหรอกมัน
ไม่ใช่แล้วพ่อ
ไม่ใช่ปลาใหญ่
ขาด
ขาดเหรอ
เบ็ดขาดไปเลยครับ โอ้คุณผู้ชมครับ ขาดไปอีกหนึ่งครับ
ปลาใหญ่เลย
นี่นะฮะ ขอเบ็ดไม่เหลือเลยครับ
ขาด ขาดตูดตะกร้อเหรอ
ขาดตูดเบ็ด ไปไปแล้วครับไปแล้วครับ
แล้วมาแล้ว
ไปอีกแล้วครับ
ปิด
ไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ปิดซ้าย ซ้ายอย่างเดียวเลยเหรอ
ออกซ้ายอย่างเดียวเลย วนกลับขวาแล้ว วนกลับเข้าขวาแล้ว โอ้โห โอ้โหไปละลานสองคันนี้อีกไอ้งามไส้ โอ้โห
เอายัง
น่าจะเข้าตอครับ
อ้าว
น่าจะเข้าตอครับ
ปล่อยที่เผื่อจะหลุด
โอ้โหหลุดครับ
ปลาหลุด
ปลาหลุดครับ
หลุดใกล้ๆนี่ว่ะ
เนี่ยหลุดตรงเนี้ย หลุดกอสโหนเนี่ย ตัวไหนจะเป็นของเราเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับคุณผู้ชม <laughs> เอาใหม่ครับลุ้นกันต่อครับ
อ๋อมึงใส่ไอ้นี้ด้วยเหรอ มึงมีขนมปังเหรอ
ไปลื้อในถังเจอมา
เอาถูกแล้วไม่บอก
เนี่ยเพิ่งจะลองไม้สองเนี่ย
ตัวถ้ามีขนมปังมันจะไว้ เช้ากูก็ลืมไง ไหนดูมากัน โอ้ มีขนมปังจะไว้ เมื่อกี้มันติดนี่เหรอ
อืมวิ่งเข้ามาติดเนี่ย
ใกล้ๆนี่แล้วนะ
เออ
เสียดายเว้ย เข้ามานี่เหรอ
งัดงัดไม่ออก ดำอย่างเดียวเลยลงอย่างเดียวกดลงกดลง
ใหญ่นะตัวเมื่อกี้
โอ้สามโล
คันไหนคันเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
คันนี้
อ๋อ
อีกคันนี้มันเป็นละคันนี้มาด้วย ก็เลยต้องตีใหม่
ใหญ่นะไม่เล็กบอกเขา ออกแบบโอ้โหเห็นนะ
หลุดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
หลุดไปหกแล้ว
หลุดไปหกสี่เท่ากับแปด วัดแปดได้สองหลุดหก
อืม ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมไปแล้วครับ
เฮ้ย
ปิดเลยพี่ปิดแล้วอัดเลย
เขาต่อ
อัดเลย อัดเลย อัดอย่างเดียว
อุ้ย
อัดอย่างเดียว
มาไหม
จะไปเข้าตะข่ายอีกแล้วจะไปเข้าตะข่ายอีกแล้ว
ไปซ้ายแล้วเลย ไปซ้ายแล้ว
ไปสายอีกแล้ว มานี่
ตรงนั้นมันต้องเหลือคนขึ้นที่ผายอยู่ตรงเช้า
มานี่ มานี่
เอาไหม
มานี่ มาแล้วมาแล้ว
เอาไหมนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตัดได้ป่ะ
ได้ได้ได้โอ้โห
สายเป็นไง
สายสาม คุณผู้ชมครับ
เอาตัวแรกเลย
สี่โลน่าจะได้เลยครับตัวนี้
สายตัวแรกอะ
ใหญ่กว่าตัวแรกหน่อย โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นบินเห็นเปล่า
เห็นพี่เห็นเห็น
ไอ้บินนะเมื่อกี้คุยอยู่อะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นครับเห็นครับ
อ๋อคุยอยู่กับไอ้บินนะ
<laughs> เดี๋ยวพอดีนบิน
นั่นแหละพี่มัน
นบินโทรมาคุยด้วยพอดีครับวิดีโอคอลดูอยู่ครับ
มันต้องอัด
โอ้โห
ต้องอัดแนวนี้แหละพี่ถูกแล้วอัดอย่างเดียวเลย
ไหนหันหน้าเลย
นี่
โอ้ตัวนี้มีสี่
สี่แน่นอน
ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องเลย
โอ้โห ไซส์อย่างนี้นี่ ยิ้มเลยครับ
สงสัยต้องไปซะแล้วมั้งอันนี้
<laughs> นี่ครับ
จับตัวโชว์กล้องเลยพี่
โอ้โห กลัวโชว์กล้องเลยมันจะลงน้ำมาเลย <laughs>
ตกแล้วปล่อยมันไป โชว์กล้องที่ที่ถ่ายวิดีโออ่ะ สุดจัด
นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ
นี่แหละเขาเรียกรถถังอะ
นี่แหละครับรถถังของแท้ เหยื่อจอมโจรครับ กับหมายธรรมชาติครับผม
ว่าจะเอามึงมาผสมกับตัวนี้ตกแล้วเนี่ย ฮะ
ฮะ
กูจะเอามาลองผสมตัวนี้
มาเอาดิ
โดนไปสามตัวเองนะกูเมื่อเช้าเนี่ยที่หลุดอ่ะที่สกอ่ะ สามตัวตะเพียนสองวัดไปห้าทีแล้วไม่ไม่กินเอาลงไปนี่แม่งเช็ดชูยกวืดวืดวืด แต่ไม่ ไม่ไป ลองลองเอานี่ผสมแม่งเลย
เขาลงก่อน
โอ้ดีนะตรงนั้นมีไอ้นั่นนะ เมื่อเช้าเลือกถูกต้องอ่ะ เพราะว่ามันต้องไอ้นี่ไงเมื่อเช้าลืมคิดด้วยไม่ได้เอาร่มมา โอ้ปั้นแบบใส่กิ๊บเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
เนี่ยของกูก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคันเลย ลงไปก็เป็นอย่างเงี้ยดึงนักดึงนักดึงนัก
เนี่ยเดี๋ยวหมดเหยื่อชุดนี้ก็กลับแล้ว
ดึงนัก
เอาเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะเป็นเนี้ย ลองดูเดี๋ยวจะผสมกับมันเดี๋ยวดูดิว่าเป็นไง เพราะว่ามันตัวนี้มันก็เข้าอยู่แล้วไง นี่เผื่อว่าอันนี้มันจะอาจจะเข้าอยู่เนี่ยมันก็กินทั้งเนี่ยกินสไตล์เดียวกันเงี้ย เนี่ยกินแม่งกินสไตล์เดียวกันเลยแบบกูไม่โดนเบ็ดแปลกว่ะ เนี่ยแม่งกินสไตล์เดียวกันนะ ดึงนักดึงนักดึงนักแต่ไม่โดนเบ็ด
ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ มันมากเลยครับ แต่ก็เสียดายครับหลุดไปหกตัวเจ็ดตัวแล้วนะครับก็ได้ขึ้นมาสามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมง ห้าสิบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เหยื่อก็เหลืออีกประมาณสัก หกเจ็ดไม้นะครับ ก็เดี๋ยวหมดเหยื่อชุดนี้ก็เราก็คาดว่าน่าจะประมาณห้าโมงเย็นนะครับเราก็น่าจะกลับแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้แต้มเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ ไปอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยหลุด
หลุดแล้วเหรอ
มันดึงแล้วมันก็ปล่อย
หลุดเยอะมากว่ะ วันนี้นะ ถ้าหลุดสิบเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหไม่หวัดไม่ไหว ไอ้นี่มันหลุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดึงแล้วปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นเลยเปลี่ยนใหม่ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ไปแล้ว
ไปอีกแล้วครับ
แล้ว
ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เข้ามา เข้ามามาเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามา
อัดครับ อัดครับ เข้าต่ออีกแล้วครับคุณผู้ชมเข้าต่ออีกแล้วครับ เข้าต่ออีกแล้วครับ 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 อยู่ครับ
ออกมายัง
หมานี่แล้วครับ อ่า ไซส์นี้ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไงนะ ไม่ใหญ่เหรอ
อ่าไซส์สองโล โดนแล้วครับ มาแล้ว กำลังจะเปลี่ยน จะตีอีกคันหนึ่งเลย
เป็นผู้นี่ยกวืดขึ้นมา
นี่ครับ
โดดปุ๊บ
ไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ
มันแสดงว่ากินไก่ไว้ เราลองกินไก่หน่อยดิ
อัดครับอัดครับ
เอาไหม
อัดครับโอ้ เข้าครับเข้าครับ เข้าป่าครับเข้าป่าครับเข้าป่าครับ เข้าป่าครับ งามไส้ครับคุณผู้ชม
ใหญ่ไหมตัวนี้
โอ้โห
เฮ้ยเข้าป่าไหมล่ะ เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ได้ป่ะ
โหพันต้นใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น สายเลย
โอ้พันสองรอบอีกโอ้ยหลุดไปแล้ว
โอ้โหเอ้ยกูจะมาให้มึงลงจ้ะ
โอ้โห
แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
สามโลได้
อืม
หลุดไปแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับพันอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
มันดิ้นพันอยู่กับต้นไอ้สโหนแห้งนะครับ สามรอบครับหลุดเลยครับ
กูเดินมาก็จะให้มึงลงจ้ะ
อุ้ย โดนไหม
โดนแล้ว
โดนไหม
ดูป่ะ เอ้ยปลาอะไรเทียน
โอ้โหปลานิลมั้ง
ปลานิลเหรอ ตัวเล็ก
นิน
ตัวนี้เดียวน่าจะไซโลนะ
เดี๋ยว ได้ปลานิลมาแต้มหนึ่งครับ
น่าจะไซโล
ปล่อยไปนะครับตัวมันเล็กเกิน ก็ เหยื่อหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอลุ้นสองคันนี้ครับ นิดหนึ่ง
เห็นไหมครับเนี่ย
นี่นะครับ
นะครับ ปลานิลครับไซโลครับ
อ่า ไซโลครับไซโล
อ้วนอ้วน
โอเคครับผม
อ้วนบึกเลย
ก็
ตั้งแต่เช้าถ้ามันโดนอย่างนี้ก็ไม่ต้องอะเด็
<laughs>
ดีกับยี่สกอีก
ใช่ ไปอีกแล้วครับอุ้ยหลุด
ขอโทษ
เทฟ้าคัน ฟ้าคันวัดปุ๊บหลุดเลย
ปล่อยก่อนนะเด็
มันปล่อยก่อน โอ้โหไม่หลุดครับคุณผู้ชม
ขาด
เบ็ดเหยียดเลยครับ
ตั้งเด็กละ นะ
นี่
บอกแล้วเบ็ดพวกนี้ใช้ไม่ได้
นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ
อ๋อเบ็ดเหยียดใช่ไหม
เบ็ดเหยียดเลยครับนี่ครับ
มันจะลาบเข้าคนไง
อืม
ดูดิสโหนก็ดีๆล่อเขาจะลาบเลย โอ้โหไปดูข้างหลังนั่น
<laughs>
โอ้ยน่าเก็บเหมือนกัน อีกสองวันเราจะเก็บส่งไปกรุงเทพหน่อยส่งไอ้นี่ไป
ครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม ว่าวันนี้
โอ้โหสี่
เหยื่อจอมโจรจะเป็นยังไงครับ
สี่สี่แต้มเท่ากันป่ะ
โอ้ย
รู้สึกจะสี่แต้มเท่ากันนะ โอ้ห้าแต้มเหมือนนั้น แต่ห้าแต้มนั้นมันโอ้โห โคตรน่าเกลียดเลย
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม
โอ้โหสองตัวไข่ ว่ามีตัวผู้สองตัววะ ตัวผู้สองตัวตัวเมียสามตัว
นี่ครับคุณผู้ชม
โอ้บางมิดเลยครับ บางปลานิลมิดเลยครับ
<laughs> นี่ครับคุณผู้ชม
โอ้โห
ก็นี่ก็เป็นผลงานของเหยื่อจอมโจรนะครับ
บาง
วันนี้นะ
บางมิดเลยครับ
อ่า
อันนี้มันเหยื่อลูกผสม
อ่านี่นะครับ
เออเหยื่อลูกผสม
ก็
ใช้เหยื่อหอมแต่เอาจอมโจรผสมเข้าไปก็เลยกิน
อ่าของพ่อตึงเขาเอาเหยื่อหอมมาลงนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็เอา
ลอง เอาจอมโจรไปผสม
จอมโจรไปผสมนะฮะ
มันก็กิน
ก็ยังกินเหมือนเดิมนะครับผม
เออ
ก็ สำหรับนี้ก็ของผมได้เป็น ห้าแต้มเนาะ
ห้าแต้ม
ห้าแต้มไซส์สี่
สี่ตัวหนึ่งสาม
ตัวหนึ่งแล้วก็
สามสองตัวสองสองตัว
สามตัวหนึ่ง อ่า ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
อืม สี่โลประมาณนั้น
นี่นี่ตัวนี้ใหญ่กว่า
อืม
เนี่ย
ไม่ไม่กว่ามั้ง กว่า ก็กว่าก็ประมาณไซส์สี่สองตัว
พอๆกันอ่าสี่สองตัวแล้วก็
สี่สองตัวสามหนึ่งตัวสองโลสองตัว
สามตัวหนึ่ง สองสองตัวนะ <coughs> ของป้าตึงนี่ก็คือตะเพียนไซส์เจ็ดโลเนาะ
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ได้ครึ่งโล
ไม่เหยื่อที่อ่อยไว้ฮะเจ็ดโล
อืมใช่เหยื่อน่าจะเจ็ดโล
<laughs> ครับคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก คุณผู้ชม ทุกทุกท่านเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โห
แต่ตะเพียนไซส์ครึ่งโล สามตัวแล้วก็ปลานิลไซส์โลหนึ่งตัว โอเค
ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากคุณผู้ชมติดตามช่องจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป
อ่า
on tour ที่ไหนก็เดี๋ยวติดตามกันไว้นะครับผมสำหรับเหยื่อจอมโจรนะครับผมกับหมายธรรมชาติก็ยังได้ตัวนะครับเนี่ยนะฮะ ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างครับมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะของคนตกปลาครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมแล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้โหนี่ถ้าไม่หลุดนะ
ไม่โอ้นี่หลุดหลุดหลุด
สุดยอด
อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง จอมโจรฟิชชิ่งยาฮู